ดูเจ้าก็ทำสำเร็จแล้วนี่ ซูเฉินกล่าว การที่เจ้าอสรพิษตัวนั้นเชื่อฟังกู่ชิงลั่วนี่ก็ชี้ให้เห็นว่านางฝึกมันจนเชื่องแล้ว ทว่าเด็กสาวกลับส่ายหัวก่อนเอ่ยขึ้นหนทางการฝึกยังอีกยาวไกลนักถึงเจ้ารัตติกาลสีครามจะฟังคำสั่งข้าทว่าคำสั่งเหล่านั้นเป็นเพียงคำสั่งพื้นฐานหากเป็นคำสั่งที่อันตรายแม้แต่นิดนางจะเชื่อฟังเพียงตอนที่นางอารมณ์ดีเท่านั้น หากข้าเป็นผู้เดียวที่สามารถสั่งนางได้เช่นนั้นก็นับว่าไร้ประโยชน์แล้วสิ่งที่ตระกูลต้องการคือการที่สัตว์อสูรคอยปกป้องคนทั้งตระกูลไม่ใช่ปกป้องคนเพียงคนเดียว นางจำเป็นต้องคอยปกปักรักษาทุกคนในตระกูลไม่ใช่เพียงข้า น้ำเสียงเด็กสาวเคร่งขรึมมากขึ้นประโยคสุดท้ายไม่ใช่สิ่งที่ออกมาจากใจนางเป็นแน่ทว่าเป็นสิ่งที่มาจากการได้รับการปลูกฝังและการศึกษาให้นึกถึงตระกูลเป็นหลักตั้งแต่วัยเด็ก ให้บรรพบุรุษก้มหัวรับใช้ลูกหลานงั้นหรือ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยซูเฉินอดกล่าวขึ้นไม่ได้ กู่ชิงลั่วมองเด็กหนุ่มด้วยแววตาประหลาดใจ สิ่งที่ซูเฉินกล่าวมานั้นถูกต้องเป็นเรื่องง่ายหากเจ้าราตรีสีครามจะยอมก้มหัวเชื่อฟังกู่ชิงลั่วหากแต่เป็นเรื่องยากที่มันจะเชื่อฟังคนทั้งตระกูลกู่ เหตุผลเป็นเพราะสายเลือดตระกูลกู่สืบทอดมาจากอสรพิษทยาน มองด้านหนึ่งอสรพิษยานับได้ว่าเป็นบรรพบุรุษของตระกูลกู่หากนับจากความบริสุทธิ์ของสายเลือดแล้ว ตระกูลกู่นับว่าเทียบกับอสรพิษทยานที่เป็นเผ่าพันธุ์ครั้งบรรพบุรุษตัวนี้ไม่ติด การที่มันจะก้มหัวให้คนผู้หนึ่งใช้เพียงความชอบพอต่อคนผู้นั้นเป็นพอทว่าการก้มหัวให้แก่คนทั้งตระกูลนั้นเปรียบได้กับผู้อาวุโสทำความเคารพผู้น้อยหรือผู้มีเลือดแท้ทำความเคารพเลือดผสมเรื่องแบบนี้จะเป็นไปได้อย่างไร โชคดีที่ถึงอสูรกายจะมีสติปัญญาสูงทว่ากลับไม่ได้มีเส้นขีดแบ่งมากมายเช่นมนุษย์พวกมันไม่สนใจสิ่งที่เรียกว่าศักดิ์ศรีต้นเหตุที่มันไม่เต็มใจรับใช้ผู้ใดเป็นเพราความแข็งแกร่งของสายเลือดไม่เกี่ยวข้องกับการรักษาหน้าตาการที่จะทำให้อสูรกายยอมก้มหัวให้ จึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เสียทีเดียว ในประวัติศาสตร์มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอสูรกายที่ถูกปราบลงอยู่มากมายเล่าผ่านปากคนหลายชั่วอายุคนกลายเป็นตำนานเล่าขานชาวบ้าน แน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้กลายเป็นตำนานเล่าขานเพราะความสำเร็จนั้นมีเพียงน้อยนิด กู่ชิงลั่วจึงต้องมาปรากฏตัวที่นี่ อายุขัยของอสูรกายนั้นมากกว่าอายุขัยของมนุษย์มากหากตระกูลกู่สามารถปราบอสรพิษยานสติยาปายล้ำเลิศได้สักตัวทั้งตระกูลจะได้รับผลประโยชน์ในระยะยาว หลังจากซูเฉินได้ยินกู่ชิงลั่วพูดเขาก็คิดถึงอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ เด็กหนุ่มเอ่ยถามนางแต่ถึงอย่างไรเจ้าก็ยังมีความคืบหน้าจริงหรือไม่ ใช่แล้วกู่ชิงลั่วตอบอย่างมั่นใจก่อนหน้านี้เจ้ารัตติกาลสีครามไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ถึงตอนนี้จะยังไม่เป็นไปตามที่ตระกูลหวังไว้แต่หากข้ามุ่งมั่นต่อไปต้องสำเร็จแน่ ตระกูลหลินช่วยเหลือตระกูลกู่ในเรื่องสำคัญเช่นนี้ ตระกูลกู่คงมีสิ่งตอบแทนบ้างสินะ ได้ยินดังนั้นกู่ชิงลั่วก็หัวเราะเบาๆ ที่เจ้าอยากถามจริงๆ คือเรื่องนี้ใช่หรือไม่ ฮึ่มคนตระกูลซูปฏิบัติตนกับเจ้าไม่ดีเลยแท้ๆเหตุใดเจ้าจึงใส่ใจนัก ซูเฉินตอบอย่างไม่ใส่ใจ ได้ยินเจ้าพูดเช่นนี้สิ่งตอบแทนของตระกูลกู่คงไม่ส่งผลดีกับตระกูลซูเป็นแน่ ไม่ส่งผลดีกับทั้งสามตระกูลเลยละกู่ชิงลั่วตอบ นางหยุดพูดไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยขึ้นตระกูลกู่ยกโอกาสให้ตระกูลหลินสามโอกาสสามโอกาสอะไรหรือ โอกาสที่จะได้เข้าไปบำเพ็ญตนในตระกูลกู่พวกเขาจะมอบสมบัติ และของล้ำค่าที่ใช้ในการบำเพ็ญตนรวมถึงยาวิญญาณเลือดอสรพิษทยาน3 ขวดให้ ได้ยินนางกล่าวคำว่ายาวิญญาณเลือดอสรพิษทยาน สีหน้าซูเฉินก็เปลี่ยนไป อสรพิษทยานนับว่าเป็นอสูรกายที่แข็งแกร่งมากยาอสูรกาย3 ขวดหมายถึงจะมีผู้เชี่ยวชาญที่ครอบครองสายเลือดอสูรกายอีก3 คนเพิ่มขึ้นมา ถึงยาวิญญาณเลือดในปัจจุบันจะไม่บริสุทธิ์เท่ากับสายเลือดเมื่อหลายปีก่อน และไม่ได้มีพลังมากกว่าเดิม หรือสามารถส่งต่อได้ทว่าผู้เชี่ยวชาญ3 คนที่มีสายเลือดอยู่ในระดับอสูรกายคงไม่มีใครในเมืองหลินเป่ยเทียบเทียมได้ ไม่แปลกที่กู่ชิงลั่วกล่าวว่าไม่ส่งผลดีต่อทั้งสามตระกูลหากตระกูลหลินยังทำได้ดีเช่นนี้ เรื่อยๆในอนาคตจะกลายเป็นตระกูลโดดเด่นเหนือใครอื่นเป็นแน่ ช่วงนี้ไม่ได้ยินว่าตระกูลหลินมีผู้เชี่ยวชาญปรากฏขึ้นบ้างเลย กู่ชิงลั่วตอบ พวกเขายังบำเพ็ญตนอยู่ที่ตระกูลกู่ยามสถาบันมังกรซ่อนเร้น เปิดประตูรับศิษย์ในปีหน้าถึงจะกลับ ปีหน้า สถาบันมังกรซ่อนเร้น ในตาซูเฉินเริ่มส่องประกาย ไม่ใช่ตระกูลรุ่นสองแต่เป็นตระกูลรุ่นสามอย่างนั้นหรือ ถูกต้อง กูชิงลั่วผงกหัวคนตระกูลหลินมองการไกล พวกเขาคำนวณแล้วว่า ถึงจะให้ยาวิญญาณเลือดแก่ผู้เชี่ยวชาญที่มีอยู่เพียงไม่กี่คนในตระกูลหลิน ก็ยังไม่สามารถข่มตระกูลอื่นๆ ลงได้ทำได้เพียงกดดันให้ตระกูลอื่นๆ เป็นพันธมิตรกันเท่านั้นนี่ผลเสียมีมากกว่าผลดี ดังนั้นพวกเขาจึงคาดหวังกับตระกูลในรุ่นเยาว์เจ้าเองก็รู้ว่า สถาบันมังกรซ่อนเร้นรับศิษย์ทุกปีทว่าเมืองหลินเป่ยมีโอกาสส่งคนเข้าสถาบันทุก10 ปีเพียงหนึ่งโอกาสปีหน้าจะเป็นปีที่10ถึงจะมีโอกาสส่งคนไปเพียง4 โอกาส เท่านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกตระกูลต่อสู้แย่งชิงกันได้แล้ว ตระกูลหลินต้องการทั้ง4โอกาสนั้น หากพวกเขามีลูกหลานเป็นศิษย์ในสถาบันมังกรซ่อนเร้นถึง4คนเด็ก4คนนั้น จะกลายเป็นอำนาจให้กับตระกูลสุดท้ายแบบนี้ย่อมดีกว่ามอบผลประโยชน์ให้ผู้เชี่ยวชาญธรรมดา4คน พวกเขามีรุ่นเยาว์แค่3คน แต่ต้องการถึง4โอกาสเลยหรือ สิ่งที่ตระกูลกู่มอบให้ไม่ใช่เพียงยาวิญญาณเลือด ยังมีของล้ำค่าอื่นๆ อีกการสร้างรุ่นเยาว์ที่จะเป็นอำนาจให้ตระกูลนั้น จึงไม่ยากเย็นเกินไปคนที่สี่อาจไม่แข็งแกร่งเท่าอีก3คน ทว่าก็แข็งแกร่งพอที่จะข่มอีสามตระกูลได้ เข้าใจแล้วเป็นสี่คนไหนหรือ หลินจิ้งซวนหลินเย่เม่าหลินชูเยวะ ไปหลี ไปหลี เมื่อได้ยินชื่อนี้ซูเฉินก็ชะงักไปเล็กน้อย มีคนสกุลอื่นด้วยหรือ ในขณะที่ตระกูลใหญ่ไม่อาจมีเพียงแต่คนในตระกูลตนเองทว่าคนที่จะถูกเลือกมาให้ได้รับโอกาสเช่นนี้ มักเป็นทายาทจากสายเลือดหลัก เมื่อได้ยินว่ามีคนสกุลไปอยู่ด้วยซูเฉิน จึงรู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างแปลกไป เช่นนั้นไปหลี เป็นคนที่สี่หรือ เขาถาม เปล่าเขาเป็นคนที่หนึ่ง กู่ชิงลั่วตอบ หลังจากได้พบกับรัตติกาลสีครามแล้ว ซูเฉินและกู่ชิงลั่วก็จากไปพร้อมกัน เป็นอย่างที่กู่ชิงลั่วว่าไว้ไม่มีคนตระกูลหลินคนไหนที่หาญกล้าพอจะอยู่ในสวนอสูรในเวลานี้ เลยไม่มีใครอยากเจอเจ้ารัตติกาลที่ครามที่กำลังอารมณ์เสีย เพื่อทำให้อสูรกายตัวนี้เชื่องตระกูลหลินไม่เพียงใช้สมบัติที่สืบทอดกันมาของตระกูลเท่านั้นยังใช้ชีวิตคนงานไปถึง11คนด้วยกัน หลังจากเดินตามทางเดินลับมาในที่สุดซูเฉินก็สามารถออกจากสวนอสูรได้ เดินมาถึงตรงนี้เด็กหนุ่มก็เลิกกังวลเรื่องตระกูลหลินถึงจะถูกพบตัวเข้านี่ก็ไม่เป็นอันตรายอันใดอีกต่อไป ทว่ากู่ชิงลั่วยังคงตามไปส่งซูเฉินถึงทางออกนางไม่ยอมจากไปจนกระทั่งส่งเขาขึ้นรถม้า พ้นพื้นที่อันตรายแล้วทว่าใจซูเฉินยังไม่อาจสงบลงได้ คำของกู่ชิงลั่วยังคงดังก้องอยู่ในหูของเขาหาความสงบในใจไม่ได้เลย สถาบันมังกรซ่อนเร้น ถูกต้องแล้วยังมีเวลาอีก1 ปีกว่าสถาบันมังกรซ่อนเร้นจะมารับศิษย์ที่เมืองหลินเป่ย เปิดรับศิษย์เพียง4 คนเท่านั้น เขาบากบั่นมาถึงเพียงนี้ไม่ยอมท้อยแม้สูญเสียการมองเห็นไปถึง3 ปีทั้งหมดนี่ทำเพื่ออะไรกัน ไม่ใช่เป็นเพราะเขาไม่อยากพลาดโอกาสเข้าสถาบันที่สูงส่งที่สุดในแผ่นดินหลงซางหรอกหรือ ใครจะไปคาดคิดว่าวันที่เขากลับมามองเห็นจะต้องได้รับข่าวร้ายเช่นนี้กัน ผู้เชี่ยวชาญ3 คนที่มีสายเลือดอสรพิษทะยานกับคู่ต่อสู้ที่ไม่มีสายเลือดใดทว่ามีสมบัติล้ำค่าคอยสนับสนุนแค่ตระกูลหลินเพียงตระกูลเดียวก็เป็นภัยต่อเขามากเกินพอแล้วตระกูลอื่นๆเล่า พวกเขายังซ่อนผู้เชี่ยวชาญเอาไว้อีกหรือไม่ แล้วตัวเขาเล่า ช่วงเวลา3 ปีที่ผ่านมาเขาฝ่าฟันต่อสู้เพื่อสิทธิ์ที่เป็นของเขาอย่างถูกต้องมาโดยตลอดยังไม่ต้องพูดถึงสมบัติล้ำค่าอื่นๆ เลย ตามจริงแล้วเหตุผลที่เด็กหนุ่มสามารถครองตำแหน่งที่หนึ่งในรุ่น3ของตระกูลไว้ได้ไม่ใช่ เพราะเขาแข็งแกร่งมากมายทว่าเป็นเพราะคู่ต่อสู้ของเขาอ่อนแอต่างหาก ทว่ายามเมื่อเขาออกจากตระกูลซูก็จะถูกผู้เชี่ยวชาญนับไม่ถ้วนห้อมล้อมกายพละกำลังของแต่ละคนอาจมากกว่าที่เขาจินตนาการถึง ทันใดนั้นเองซูเฉินก็ค้นพบบางสิ่งบางอย่าง การที่ได้การมองเห็นกลับคืนมาภาระที่หนักอึ้งไม่ได้เบาลงแม้แต่น้อยหากแต่กลับหนักอึ้งขึ้นกว่าเก่า ในปีหน้าเขาต้องเพิ่มความแข็งแกร่งของตนให้เร็วมากยิ่งขึ้น ข้าผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากเช่นนั้นมาได้หินไม่กี่ก้อนที่ขวางทางจะมาล้มข้าได้อย่างไร ซูเฉินพึมพำกับตนเองอยู่ภายในรถม้า เวลา3 ปีในความมืดมิดบทเรียนสำคัญที่สุดที่ซูเฉินได้เรียนรู้คืออย่าหมดหวังอย่าหยุดพยายาม หากการสูญเสียการมองเห็นไม่อาจหยุดยั้งเขาไว้ได้คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าก็ย่อมไม่สามารถหยุดเขาไว้ได้เช่นกัน